กราบสวัสดี FC TKrangers ที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมต้องรีบทำคลิปนี้ออกมาเลยนะครับทั้งที่จริงๆเนี่ยตั้งใจว่าคงไม่ต้องทำคลิปนี้หรอกอ่าเหตุการณ์เมื่อวานครับดูจะเงียบๆซาๆลงไปเยอะแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับปรากฏว่ายังมีเพื่อนๆหลายคนนะเออคิดว่าน่าจะยังไม่ได้รับรู้ข่าวสารนะครับ ก็ยังออกมาสอบถามนะครับ ออกมาทายคาดเดาเดาทางนะครับ หรือว่า spoil ข้อมูลโคโรโบเรนเจอร์กันอยู่เลยนะครับ ผมก็เลยต้องรีบทำคลิปนี้นะครับ ออกมาชี้แจงข้อมูลข่าวสารนะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะรุนแรงแล้วนะครับอ่าถ้าเกิดเรายังไม่ทำตามนะครับ เราอาจจะไม่เห็นโคโรโบเรนเจอร์ในรอบนี้นะครับ ซึ่งมันมีความละเอียดอ่อนในเรื่องของสัญญานะอ่าก็เลยทำคลิปนี้นะครับ ออกมากราบขอร้องครับอ่าผมใช้คำว่ากราบขอร้องเลยนะครับ FC TKrangers ทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่า FC ช่องผมเนี่ยน่ารักกันทุกคนนะทำตามกันอย่างแน่นอนแล้วนะครับ คนที่ติดตามช่องผมเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเองก็ทำเพจ Ranger นะครับ TKrangers Game Zone ครับรวมถึงเพจ Ranger อื่นๆด้วยนะครับ หลายคนก็น่าจะติดตามกันอยู่นะ ทั้งเพจทางการนะครับ แล้วก็ไม่เป็นทางการนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยน่าจะได้รับรู้ข่าวสารกันทั่วกันแล้วนะ เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นข่าวใหญ่มากๆนะครับ แต่คราวนี้นะครับก็มีคนที่อาจจะ เพิ่งเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะครับ หรือว่าดูแต่ YouTube อย่างเดียว หรือว่าติดตามเพจด้วยแหละ แต่ว่าไม่ได้ไปดูข้อมูลข่าวสารอะไรเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้รู้ข้อมูลนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยเกิดเหตุอะไรขึ้นอ่ะผมก็เลยทำคลิปนี้นะครับออกมาขอร้องครับชี้แจงข้อมูลข่าวสารอ่ะเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับ คือขอร้องนะครับว่าอย่าได้ทายนะครับสอบถามคาดเดาเดาทางนะครับ หรือว่า spoil ข้อมูลโคโรโบเรนเจอร์ทุกๆช่องทางเลยนะครับอ่าถ้าจะไปพูดคุยกันเนี่ยไปคุยกันในกลุ่มไลน์ลับๆนะครับ ไปคุยกันในเพจปิดนะครับอ่าอย่าออกมาเปิดเผยในที่สาธารณะนะครับ อันนี้ต้องกราบขอร้องจริงๆนะเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับอ่าบางคนอาจจะแบบว่าเพิ่งมาดูคลิปไงเออไม่รู้ข้อมูลนะครับ ก็ทำคลิปนี้ออกมาดักกันเอาไว้ก่อนนะครับ อดทนกันนิดนึงครับสองวันเท่านั้นเองนะครับ วันนี้วันพุธนะกับวันพรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับ ถือว่าเป็นสองวันที่ยาวนานมากอึดอัดมากๆนะครับ แล้วก็รอลุ้นมากๆนะคือเข้าใจเลยครับ เวลาที่เรารอคอยอะไรเนี่ยสองวันนี้ก็นานอยู่เหมือนกันนะ ตามประกาศนี้เลยนะครับว่าวันปิดซ่อมบำรุงฐานทัพเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับอ่าซึ่งหลังปิดซ่อมบำรุงฐานทัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรนเจอร์ตัวใหม่ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งเป็นรอบของโคโรโบเรนเจอร์อันนี้น่าจะรู้กันทุกคนแล้วนะครับส่วนข้อมูลครับโคโรโบเรนเจอร์ที่เราได้รับมานะ เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าเฮ้ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นเรื่องนั้น หรืออาจจะพลิกเป็นเรื่องนู้น หรืออาจจะไม่มีโคโรโบเรนเจอร์เลยนะครับ ตามที่บอกนะว่าถ้าเกิดเรายังดื้อดึงนะครับอ่าไม่เชื่อฟังไม่ทำตามนะครับ อาจจะไม่เห็นกันอย่างแน่นอนนะครับ เหตุเกิดเมื่อวานครับค่อนข้างจะอึกทึกครึกโครมมากครับฮือฮาสนั่นลั่นทุ่งเลยทีเดียวนะ ผมเองตกใจมากๆนะครับใช้คำว่าตกใจมากๆเลยนะครับ ทีมงาน LINE ประเทศไทยนะครับได้ประกาศที่เพจ LINE Ranger ทางการนะครับได้ขอความร่วมมือนะครับคือทั้งหมดเลยนะบางคนนี่ชี้เป้ามานะครับ TKrangers นะครับอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยเพราะว่าก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งจริงๆนะครับแต่ว่าเขาขอความร่วมมือทั้งหมดนะครับกับทั้งช่อง YouTube นะครับหรือว่าเพจ Ranger ทุกเพจนะครับที่ทำเนื้อหานะครับเกี่ยวกับการเดาเดาทางนะครับทาย collabo หรือว่ามีการชิงเงินรางวัลนะครับถ้าเกิดทายถูกนะครับ คือทุกเพจทุกช่องนะครับไม่ได้มีเจตนาร้ายนะต้องการให้เราเนี่ยร่วมสนุกนะครับมีความคึกคักนะครับมีการวางแผนเก็บ ruby กันนะครับอยากรู้ว่ามีคนเล่นเยอะไหมมีการเตรียมพร้อมกันขนาดไหนนะครับเขาก็จะทำข่าวลักษณะนี้ออกมาแต่รอบนี้นะครับ รายละเอียดเรื่องสัญญาละเอียดอ่อนมากนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยการทำสัญญาเกิดขึ้นยาวนานแล้วนะครับก่อนเดือนพฤษภาอีกนะอ่าก่อนแบบสอบถามอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยในแบบสอบถามเนี่ยใครที่อ่าขอเรื่องใหม่ๆอะไรมาหรือว่าชอบ collabo เก่าอะไรนะครับเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับบอกเลยว่าเกม LINE Rangers ของจริงนะครับเขาเนี่ย รับ feedback นะครับจากคนดูนะครับอันนี้คือได้รู้เลยนะว่าทุกเพจนะครับทีมงานประเทศไทยเนี่ยเขาติดตามหมดเลยนะครับเขาไปพูดคุยกันหมดเลยนะทุกเพจนะครับซึ่งอยากรู้อะไรนะครับอยากขออะไรเนี่ยก็พิมพ์พิมพ์กันมาได้นะครับเดี๋ยวมี feedback กันอย่างแน่นอนคือเกมนี้บอกเลยว่าอยู่กับเราไปยาวๆแน่ๆนะครับเขาพัฒนานะแล้วก็ที่จะมาถึงเนี่ยพวก stage หลักนะครับระบบยากนะครับ เรื่องของ guild raid บ้านใหม่นะครับมีการสอบถามอยู่นะคือถ้าเกิดมีคนขอเข้าไปเยอะเนี่ยเขาก็ทำแน่ๆนะครับอันนี้ต้องรอดูในอนาคตนะซึ่งจะเกิดขึ้นในปีนี้แน่ๆนะครับรวมถึงซีซั่นเจ็ดผมคิดว่าก็น่าจะต้องเกิดขึ้นในปีนี้นะครับเพราะว่าเหมือนเขาอัปเดตอยู่ทุกปีนะครับ วันนี้มาพูดคุยกันนะครับเรื่องของการตกลงทำสัญญาลิขสิทธิ์ Collabo Ranger นะครับบางคนไม่เข้าใจนะอ่าบางคนเนี่ยอชอบนะครับในเรื่องของคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์การคาดเดาการเดาทางนะครับมันมีความสนุกสนานนะในการร่วมสนุกการทายนะครับแต่รอบนี้ขอเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารายละเอียดสัญญาเนี่ยเขามีความละเอียดอ่อนมากนะครับ มาพูดคุยกันนะครับเรื่องของลิขสิทธิ์อ่าน้องๆบางคนเนี่ยจะบอกว่าพี่เรื่องนี้มันดังค่าลิขสิทธิ์ต้องแพงอย่างแน่นอนนะครับไม่มีทางนำมาเป็น Collabo Ranger แน่ๆนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเล่นกันไม่นานเนี่ยอาจจะเห็นแต่ Collabo Ranger ยุคเก่ากึกเลยนะครับแบบยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่เกิดนะครับเออบางคนนี่คุณพ่อคุณแม่ยังไม่รู้จักกันเลยนะครับคือมันค่อนข้างจะเก่ามากๆครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยคงไม่มีเรื่องดังหรอกแต่อย่างที่ผมบอกว่าเกมนี้เขาเอาจริงเราอาจจะเห็น collabo บูมบูมนะครับดังๆนะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับเผลอๆอาจจะเป็นรอบนี้ก็ได้อ่าถ้าเกิดเราเนี่ยทำตามแล้วเชื่อฟังอย่างเคร่งครัดนะครับ คือทุกเรื่องมีความเป็นไปได้นะครับอ่าอยู่ที่คู่ค้านะครับว่าเขาพร้อมนะครับจะนำข้อมูลนะครับอ่าการ์ตูนเกมหนังนะครับซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ยมาทำเป็น Collabo Ranger นะครับมันขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะง่ายๆเลยครับลงตัวเท่ากับลงเอยครับมาเป็น Collabo Ranger ได้อย่างแน่นอนนะครับที่เหลือก็ไปลุ้นกาชาเอาแล้วกันนะว่าจะเกลือแค่ไหนนะครับซึ่งรอบนี้ถ้าเป็นเรื่องนี้นะอ่ะผมยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นเรื่องนี้ดังมากๆครับมีความละเอียดอ่อนในเรื่องของสัญญานะครับเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับว่าทำไมเนี่ยผมถึงเลือกทำข่าวสาร Collabo Ranger ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดปัญหาขึ้นมานะครับแล้วก็วันนี้ก็เกิดขึ้นจริงๆนะเหลือแค่สองวันเท่านั้นนะเราจะร่วมมือไปด้วยกันนะครับอดทนฝ่าฟันนะไปจนถึงวันศุกร์นะครับเราต้องเห็น Collabo Ranger รอบนี้ให้ได้นะครับหยุดถามหยุดอะไรเลยนะครับไปรอกันวันศุกร์นี้เลยนะครับ คือผมเนี่ยทำข่าว Collabo Ranger สัปดาห์สุดท้ายจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยก็คืออยากจะให้นะครับสนุกกับ Ranger รอบนั้นๆกันก่อนนะพอช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็ค่อยมาพูดคุยกันนะครับซึ่งมันมีเคสใหญ่เคสหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าน้อยคนมากๆที่จะรู้เรื่องนี้นะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับเป็น Collabo Ranger นะครับอ่าก็จะมีสติ๊กเกอร์ไลน์ออกมาใครที่เล่นมานานเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า Collabo Ranger นะครับเขาจะมีสติ๊กเกอร์ไลน์ออกมาด้วยใช้ฟรีหนึ่งเดือนนะครับ คราวนี้เนี่ยกลุ่มสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับเขาก็จะมีความสามารถที่จะดึงนะครับข้อมูลสติ๊กเกอร์ไลน์ล่วงหน้าออกมาถ้าเป็นรอบ Collabo Ranger มันก็จะติดออกมาด้วยนะครับอ่าพอติดออกมาด้วยเนี่ยทางฝั่งสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยครับเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับเกม LINE Rangers เลยนะครับฝั่งทางเกม LINE Rangers เนี่ยแหละ อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่ไม่ใช่คนเดียวบอกเลยว่ามีหลายคนนะครับที่ไปขอข้อมูลเขามานะครับและก็นำมา spoil ครับอันนี้คือถ้าเกิดเป็นสติ๊กเกอร์เนี่ยมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือไม่มีทางพลิกอย่างแน่นอนนะครับ คือบอกก่อนว่าทุกรอบ Collabo Ranger มีการ spoil ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ที่ว่าจะช้าหรือไวนะครับบางทีก็วันเดียวครับบางทีก็เป็นวันนั้นเลยนะครับที่มีการปิดซ่อมบำรุงฐานทัพนะบางทีรู้เป็นอาทิตย์ก็มีนะบางทีรู้เป็นเดือนก็มีอยู่เหมือนกันนะเออซึ่งแบบว่ารอบนี้เนี่ยแสดงว่ามีความละเอียดอ่อนสูงมากๆนะครับเช่นเดียวกันกับสติ๊กเกอร์ไลน์ในรอบนั้นนะครับคือทางสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับกลุ่มสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยเขาก็โดนแจ้งไปอยู่เหมือนกันนะขอความร่วมมือว่าอย่าได้เปิดเผยข้อมูลตรงนี้นะครับอ่าแต่ว่าทีมงานเนี่ยเขาเห็นว่าตัดปัญหาดีกว่านะครับเขาก็เลยยกเลิกสติ๊กเกอร์ไลน์ Collabo Ranger นะครับเราคงจะไม่เห็นแล้วนะเออเพราะถ้าเกิดถ้าถ้าเห็นเนี่ยแสดงว่าเขาน่าจะต้องมีการปิดข้อมูลนะครับอ่าไม่ให้แบบมีการหลุดรอดออกไปนะครับถ้าเห็นในอนาคตนะแต่ถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าเขาไม่สามารถที่จะปิดข้อมูลตรงนี้นะครับมันก็เลยไม่มีสติ๊กเกอร์ไลน์ Collabo Ranger แล้วนะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะเพราะว่าใช้กันแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับนะเขาเห็นว่ามันเป็นช่องทางการ spoil นะครับก็เลยตัดทิ้งไปเลยนะครับ อ่าส่วนผมเนี่ยผมหาข้อมูลครับต่างๆมาจาก เกมนี้มีการครบรอบการ์ตูนเรื่องนี้ครบรอบครับเรื่องนี้จะเปิดตัวนะครับผมหาข้อมูลมาจากทางนี้เป็นหลักเลยนะครับ รวมถึงบริษัทต่างๆครับรวมถึงค่ายการ์ตูนที่แบบว่าเคยมาเป็น Collabo Ranger แล้วนะครับผมก็จะไปดูเป็นพิเศษว่า มันมีอะไรที่มีความเป็นไปได้ผมก็จะออกมาทำคลิปนะครับการคาดเดาเดาทางก่อนอ่าคาดเดาเดาทางนะซึ่งรอบที่ถูกก็มีนะครับรอบที่ผิดก็เยอะนะครับผิดแล้วโดนด่าเยอะก็มีคืออย่างที่บอกว่าอยากจะให้มาร่วมสนุกนะครับอยากจะให้อ่าเตรียมวางแผนเก็บรูบี้นะครับอ่าโดยเฉพาะน้องๆที่เป็นสายฟรีนะครับ ส่วนการ spoil เนี่ยผมทำมาตั้งนานแล้วนะครับตอนที่ทำช่องใหม่ๆอ่ะผมทำช่องนี้มาสองปีกว่าแล้วนะครับเริ่มทำในรอบของ collabo เมกาแมนนะครับ อ่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีหกสิบครับเดือนธันวาเนี่ย ผมเห็นนะครับว่า collabo เซนเซย่ามันหลุดมาคือหลุดมาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกตรงๆนะผมนำมาแกะข้อมูลกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับว่าเฮ้ยแบบนี้มันน่าจะเป็นเซนเซย่านะครับผมก็เลยทำคลิปเลยนะครับปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยยอด sub ของผมเนี่ยประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย นะคือทำมาประมาณครึ่งเดือนนะครับหลังจากนั้นครับทำคลิป spoil นี้ขึ้นมานะครับโอ้โหยอด sub พุ่งกระฉูดเลยนะเป็นแบบ สามพัน ห้าพัน ในพริบตาเลยนะครับแสดงว่าคนเนี่ยเขาชอบนะครับคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้อยู่เหมือนกันนะเออผมก็เลยทำมาโดยตลอดนะครับมีทั้งเดามาก่อนนะแล้วก็ถ้าเกิดมี spoil ก็ทำเป็นคลิป spoil นะครับ แต่ว่าเดือนมกรานะครับปีหกหนึ่งมันไม่มาเอออันนั้นเนี่ยโดนด่ายับเลยนะผมโดนด่าเยอะมากครับบางช่องก็เอาผมไปด่านี่ก็มีอยู่เหมือนกันนะเออบอกว่าข้อมูลมั่วมากนะครับ คือตอนนั้นเนี่ย Collabo Ranger นะครับยังคาดเดาไม่ได้ว่าอ่ามันจะมีการเว้นช่วงกี่เดือนครับแต่ว่านับตั้งแต่ปีหกหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบเดือนเว้นเดือนมาตลอดแล้วนะไม่มีพลิกโผแล้วนะครับมีแค่รอบนี้นี่แหละที่ต้องลุ้นนะครับว่าจะมีการยกเลิกหรือเปล่านะครับอ่านี้ก็อย่างที่บอกว่าขอความร่วมมือจริงๆนะครับแต่สุดท้ายนะครับ กุมภาพันธ์ปีหกหนึ่งครับ collabo เซนเซย่ามาจริงๆครับตอนนั้นบอกเลยนะครับว่าจาก sub สามพัน ห้าพัน เนี่ยจากแบบห้าร้อย เจ็ดร้อยกระโดดมาเป็น สามพัน ห้าพัน เนี่ยกระโดดเป็นหลักหมื่นเลยครับทันทีเลยครับอ่าแต่ว่าช่องผมเนี่ยก็ไม่ได้ spoil อะไรอย่างเดียวนะก็มีเนื้อหาสาระค่อนข้างจะครบถ้วนครับเกี่ยวกับเกม LINE Rangers ครับคนก็ติดตามมาอยู่เรื่อยๆเนี่ยแหละแล้วก็เชื่อว่าคนเนี่ยค่อนข้างจะชื่นชอบคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้นะครับแต่มาถึงวันนี้นะครับก็ต้อง ให้ความร่วมมือนะครับกับทาง ไลน์ประเทศไทยครับ ผมก็ต้องประกาศนะยุติการทำข่าวสารนะครับ Collabo Ranger ครับทั้งคาดเดาเดาทางครับหรือว่า spoil ผมจะหยุดทำแล้วนะครับทั้ง ทาง YouTube นะครับไม่บอกแล้วนะครับ จะทำนะครับจะทำอยู่แต่ว่าจะเป็นในลักษณะของแสดงความคิดเห็นนะครับอ่าอยากเห็น collabo อะไรในอนาคตอ่าอันนี้คือน่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเกมครับเป็นประโยชน์ต่อทีมงานเพราะว่าเราเห็นแล้วนะทีมงานอะไรประเทศไทยเนี่ยเขาดู YouTube ทุกช่องครับเขาดูเพจ Ranger ทุกช่องนะครับ คืออยากเห็น collabo อะไรในอนาคตนะครับอยากเห็นเรื่องเก่าอะไรกลับมาปัดฝุ่นทำใหม่เป็นตัวละครใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับอ่าคือวันนี้นะครับก็ต้องนะก็ต้องประมาณนี้นะเพื่อนๆทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับเพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยรายละเอียดในเรื่องของการทำสัญญามีความละเอียดอ่อนไม่เหมือนกันนะครับซึ่งรอบนี้กราบขอร้องจริงๆเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับอ่าเราจะเห็นโคลาโบเรนเจอร์รอบนี้ไปด้วยกันนะครับไม่ต้องไปสืบหาสอหาใดๆแล้วนะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์บอกว่าเป็นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนู้นนะครับถ้าผมเห็นนะครับในช่องผมเนี่ยก็จะขอลบคอมเมนต์นะครับหรือว่าซ่อนคอมเมนต์นั้นๆนะครับอันนี้ก็รับรู้กันทั่วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อมีบางคนเนี่ยเพิ่งมาดูคลิปย้อนหลังนะครับยังไม่รับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับว่ารอบนี้ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะผิดสัญญากันนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหญ่โตมากๆครับอ่าวันนี้ก็มาชี้แจงข้อมูลข่าวสารกันประมาณนี้นะครับอ่าหวังว่า FC TKrangers ที่น่ารักทุกคนเนี่ยทำตามกันอย่างแน่นอนนะอ่ะคนที่แวะเวียนเข้ามาเนี่ยก็กราบขอร้องร่วมมือกันสักนิดหนึ่งนะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ